ไอ้เพื่อนกินเลยมันเยอะ พูดดีทั้งนั้นแหละเพราะเราจ่ายตังค์ไง ปากหวานใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเรา ขัดใจตัวเองเราจะเจอคนอีกแบบหนึ่ง ใช่ไหมฉันลองเปลี่ยนวิถีชีวิตดูอันไหนก็ตามที่เราเคยทำแบบเดิมๆแล้วชีวิตไม่ประสบความสำเร็จนะ อย่าไปเคิบเคิมกับมันให้มัน นานเกินไป อายุเราก็แก่ขึ้นแก่ขึ้นทุกวันใช่ไหม ลองหันมาเปลี่ยนหักดิบมันไปเลยดีกว่าใช่ไหม หักดิบไปเลยในที่สุดเราจะค้นพบสัจธรรมอันแท้จริงของการดำเนินชีวิตของการสร้างความสำเร็จ เพราะการขัดใจตัวเอง มันจะเกิดข้อคิดใหม่ๆ เกิดความละเอียดรอบคอบ คนที่จะสร้างความสำเร็จได้นะ มันจะเกิดความคิดที่มีความรอบคอบ และความคิดที่กว้างไกลมากกว่าเดิม อย่าไปมอง คืออย่าไปมองแต่เรื่องอดีตไปจมอยู่ อดีตที่ฝันหวานโอ้ที่ผ่านมาเป็นอย่างงู้นอย่างนี้มันจบไปแล้วพูดถึงนะอดีตเก็บไว้ในใจไม่ต้องเอามาลำพึงลำพัน ไม่มีประโยชน์อะไรเลยใช่ไหมคนจะทำงานใหญ่สร้างความสำเร็จในอนาคต จะต้องไม่ลำพึงลำพันกับกับเรื่องอดีตลืมมันไปได้เลยพูดถึงนะเพราะมันเอาคืนไม่ได้ไง มันต้องอยู่กับความเป็นปัจจุบันเท่านั้น แล้วเดินไปข้างหน้าอย่างเดียวแพ้ชนะไม่ต้องไปสนใจมัน เอาเป็นว่าเรากล้าท้าพิสูจน์กับตัวเองไงเราสามารถเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนการกระทำของตัวเองได้นี่คือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จของผู้คนไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวช่วงหน้า ช่วงหน้ามาเขาเรียกว่ามาฟันเลย ฟันธงไปเลยดีกว่าว่า คนที่ทำอาชีพเครือข่ายขายตรงเนี่ย ไอ้ที่ว่ามานะตามใจแพ้ ขัดใจตัวเองชนะเฮ้ยมันเป็นจริงหรือเปล่า ช่วงหน้ามีคำตอบแน่นอนครับ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ เติบโตบนความเข้มแข็งและแข็งแรง โดยมีฐานสมาชิก เครือข่าย ขายตรง และประกัน นับรวมไม่ต่ำกว่า สิบสอง ล้านคน จากการเติบโตอย่างรวดเร็วของธุรกิจสื่อสิ่งพิมพ์ หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ โดยบริษัท Making Media จำกัด ได้แตกลายสู่ธุรกิจโทรทัศน์ดาวเทียม ในชื่อ INTV และ ที วี ดี ภายใต้คอนเซปต์ สถานีข่าวและความบันเทิง รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นสื่อทีวีดาวเทียมเพียงหนึ่งเดียวที่ครองส่วนแบ่งโฆษณา สนับสนุนโดย เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
กลับเข้าสู่รายการรวยยี่สิบสี่ชั่วโมงกับผมกายไพลินอีกครั้งครับ เดี๋ยวมาดูว่าคนที่ทำอาชีพเครือข่ายขายตรงเนี่ยนะ เอ๊ะ ทำไมเราถึงไม่ประสบความสำเร็จ พื้นฐานเลย เพราะเราขี้เกียจ ก็คือตามใจตัวเองอะ่ะ เดี๋ยวก็น่า เดี๋ยวก็น่า พอมาสมัครเป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้ว สามวันเจ็ดวันก็กระตือรือร้นหรอกใช่ไหม เพราะว่าเขาเรียกว่าเจอของใหม่ พอทำไปเรื่อยๆเดือนสองเดือน ไม่เห็นลู่ทางว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จตรงไหนเลย เมื่อเราไม่เห็นลู่ทางมันก็มืดแปดด้าน เมื่อมืดแปดด้านเวลาคนมาก็เรียกเอาไฟจี้ก้น ก็จะคิดอยู่ในใจว่าเออเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้นะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวอะไรต่างๆเขาเรียกว่าผัดวันประกันพรุ่ง คนที่ทำอะไรก็แล้วแต่ผัดวันประกันพรุ่งนะ คุณจะเป็นคนสำเร็จต่อแถวสุดท้ายเลยหางแถว คนที่ทำอะไรก็แล้วแต่ว่า ต้องเดี๋ยวนี้เลย สำเร็จหรือไม่สำเร็จไม่สำคัญหรอก ต้องตัดสินใจทำเดี๋ยวนี้เลย ถ้าแบบนี้นะคนจะเขาเรียกว่าคุณจะ ต่อหัวแถว เขาเรียกว่าจอจอคิวของความสำเร็จอยู่นั่นหน้าเลย เพราะคนที่กล้าตัดสินใจก่อนและลงมือทำก่อน มันมีโอกาสก่อนไง ผมไม่ได้บอกเอ้ยลงมือทำแล้วจะรวยเลยไม่มีทางเป็นไม่ได้หรอกมันต้องสะสมความสำเร็จสะสมความรวยไง ใช่ไหมฉะนั้นเราต้องเปลี่ยน เปลี่ยนรูปแบบการตามใจตัวเองจนเคยตัวคือคือขี้เกียจอะ มาทำขายตรงทำมั่งไม่ทำมั่งไม่สม่ำเสมอเลยเขาให้มาฝึกอบรมก็ไม่ว่างอ้างนู่นอ้างนี่ อ้างทุกเขาเรียกว่าอ้างทุกแมตช์นะ อ้างทุกนัด อ้างไปแล้วก็เฉยเฉยไปเรื่อยขี้เกียจไปหายไปเลยอย่างงี้ แล้วมันจะสำเร็จได้ไงอ่ะใช่ไหมเราลองขัดใจตัวเอง ผมรู้แล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ชอบทำอาชีพเครือข่ายขายตรง เพราะว่ามันเป็นทางมืดเพราะคนมันคิดแบบนั้นไง เพราะเราทำไมถึงบอกทำไมถึงคิดว่ามันเป็นทางมืด คนถ้าไม่เข้าใจอะไรก็แล้วแต่ จะคิดว่านั่นมันไม่ดีทั้งนั้นแหละเพราะเราไม่เข้าใจมันใช่ไหม เหมือนคนจบจบม หก กับจบปริญญาตรีความคิดจะต่างกันเลย ความคิดจะกว้างไกลกว่า ปริญญาตรีคิดอีกแบบหนึ่งคนที่จบปริญญาโทนะความคิดจะยิ่งใหญ่มากกว่าอีกเรียกคิดรอบคอบรัดกุมมากกว่าเนี่ยเห็นไหมจะเกิดความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นเพราะเรามีความรู้มากขึ้นไงผมถึงบอกว่าความรู้นี่คือจุดสำคัญที่สุด เป็นจุดชี้ขาดในการนำพาให้เราก้าวไปสู่ความสำเร็จ ความรู้เนี่ยยิ่งมีความรู้มากเท่าไหร่นะความคิดมันจะกว้างไกล ความสำเร็จก็จะยิ่งใหญ่เพิ่มมากขึ้น ไม่ใช่คิดเล็กๆน้อยๆความสำเร็จมันก็ได้แค่นั้นก็ไม่ยิ่งใหญ่ไง ฉะนั้นคนทำอาชีพเครือข่ายขายตรงมันต้องเติมอาวุธทางปัญญาอย่างต่อเนื่อง ไปเสริมอาวุธ ผมไม่ได้บอกว่าไปซื้อปืนซื้อมีด อาวุธหมายถึงอาวุธทางปัญญาเวลาเขามีการฝึกอบรมไม่ว่าจะคอร์สไหนอะไรก็แล้วแต่ที่น่าสนใจนะเอาตัวเองเข้าไปชุบ คือชุบ ความสำเร็จ ไปชุบโครเมียมซะหน่อยเพราะตัวเรามันดำเหลือเกินเนี่ยใช่ไหมเขาเรียกว่าดำมืดทางด้านความรู้ ไปชุบโครเมียมหรือไปชุบออร่าให้มันแสงสว่างให้มันมีประกายหน่อยคนจะสร้างความสำเร็จนะมันต้องดูบุคลิก character ดูแล้วเออมันน่าเชื่อถือหน่อย ไม่ใช่โหหน้าเยิ้มหน้าดำคร่ำเครียดดูแล้วไม่มี แววเลยของการเป็นผู้นำเลยไอ้แบบนี้มันก็ไม่ได้ไง มันต้องชุบทุกสิ่งทุกอย่างนะ character บุคลิกหน้าตาให้มันดูดีหน่อย เราจะไปนำเสนออะไรให้คนฟังให้คนเชื่อถือนะไม่ใช่พูดแต่ปากอย่างนี้คนก็ไม่เชื่อหรอก หลายคนชอบหลงตัวเองพวกทำเครือข่ายขายตรงเนี่ย พูดเก่งยกแม่น้ำทั้งห้า แต่มองรอบกายไม่มีองค์ประกอบอะไรเลยที่ว่าตัวเองสำเร็จไงได้แต่พูดไปจำเขามาไปท่องผู้นำไปท่องความสำเร็จของคนอื่นแล้วก็มาจำลองเป็นของตัวเองแต่ตัวเองไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรที่ชี้ได้ว่าตัวเองประสบความสำเร็จ เห็นไหมฉะนั้นคนที่ทำอาชีพเครือข่ายหน้าใหม่ลองฝืนใจตัวเองสักตั้งหนึ่งนะ ไม่นานหรอก สามถึงหกเดือนนะขัดใจตัวเองมั่ง ไม่ต้องตามใจตัวเองตามตามใจตัวเองนะคือมันไม่อยากมาทำมันเบื่อเพราะคิดว่าอาชีพขายอายเขา แต่อาชีพที่ไหนอาชีพที่คนบอกว่าอายแหละทำให้คนรวยมานักต่อนัก ไอ้อาชีพที่มีเกียรติสมัยก่อนเนี่ยข้าราชการทหารตำรวจครูโอ้มีเกียรติสุดๆทุกวันนี้เป็นไง เป็นหนี้ทุกคน เขาให้กู้ที่ไหนมีสามสี่แห่งที่ให้กู้นะ เป็นหนี้หมด เนี่ยเห็นไหม ฉะนั้นเกียรติยศของคนเนี่ยนะไม่ได้อยู่ที่ยศถาบรรดาศักดิ์ ที่ถูกท่องมาตั้งแต่อดีตนะ โลกเปลี่ยนไปแล้วไง ยศถาบรรดาศักดิ์ของคนเนี่ยนะมันอยู่ที่ความสำเร็จ ทำงานมั่นคง มีรายได้ที่ดีแต่งตัวดีกินอาหารเลิศหรูอลังการพอสมควร ใช่ไหม เพื่อแผ่คนอื่นได้ด้วยไอ้แบบนี้ก็เรียกว่าประสบความสำเร็จทำงานมีเกียรติคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะ ยกเว้นขายยาบ้ายาอีหรือของผิดกฎหมายไอ้นั่นนะไม่มีเกียรติไง ฉะนั้นนอกนั้นมีเกียรติหมดฉะนั้นเมื่อเป็นอาชีพมีเกียรติอยู่แล้วเราต้องหันเข้ามาทำด้วยความจริงใจ ขัดใจตัวเอง ในที่สุดความประสบความสำเร็จนะนะมันก็จะมาเยือนเราแบบง่ายดายเลยทีเดียวนะครับ วันนี้รายการรวยยี่สิบสี่ชั่วโมงต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังด้วยดีเสมอมา ผมและทีมงานขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ